อยู่กับท้องถิ่น
ที่ดินเปล่า
บ้านสนุก
1 ไร่กับอีก 179 ตารางวา
รวยไม่ต้องมีเหมือนเขาแค่บายใจเราเท่านี้ก็พอใจ อยู่แบบพอ
อยู่อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม
ไม่เคยไปแบมือขอใครกิน เป็นคนบ้านบ้านโลโซติด
ติดถนนหลัก
ของถิ่นมัน
เส้นหลัก
เป็นแค่คนที่ธรรมดาไม่รู้ราอยู่ไปตาม
ห่างจากธนาคาร ห่างจาก
เป็นแค่คนที่
ตลาดก็ประมาณ 200-300 เมตร
จบแค่ม.ปลายไม่ได้เรียนสูงเลี้ยงแต่งัวฝูงกินหญ้าข้างทางว่างก็วิทย์ลุกครั้งหัวค่ำก็ไปตัดยาง
พื้นที่เหมาะกับทำธุรกิจ เปิดร้านเปิดอะไรได้หลายหลายอย่าง ร้านอาหารยังทำได้เลย
การงานไม่ใหญ่โต
สนใจทักมานะครับ